สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่ 3 วัน เสาร์อาทิตย์ จันทร์ มีบริการส่งด่วนนะครับ EMS แบบลงทะเบียนนะครับ มีวงเงินรับประกันสินค้า มั่นใจได้เลยว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ พี่ๆท่านไหนที่อยู่กทมนะครับ สามารถนัดรับนัดชมได้ที่ JJ มอจตุจักรนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้ารบกวนพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับ กำไลนพเก้า ประดับด้วยพลอยนพเก้าแท้ และเพชรเกสร1เม็ด 0.06 กะรัต ตัวเรือนทองคำ 75% เส้นผ่าศูนย์กลาง 5.5 เซนติเมตร หนักรวม 12.96 กรัม ราคา 35,600 บาทครับ โปรโมชั่นพิเศษสั่งออนไลน์ 34,100 บาทครับ ชิ้นนี้เป็นงานกำไลนพเก้านะครับ เป็นพลอยนพเก้าแท้นะครับ ตรงตามตำราหมดทุกเม็ดนะครับ ประกอบด้วยนะครับ ทับทิม ไพลิน บุษราคัม มรกต เพทาย ไพฑูรย์ มุกดาหาร โกเมน และเพชรนะครับ เป็นพลอยแท้ทุกเม็ดนะครับ ตรงตามตำราหมดนะครับ สีสันสวยงามหมดทุกเม็ดนะครับ มีเพชรอีก1เม็ดนะครับ 0.06 กะรัตนะครับ หรือว่า 6 ตังค์นะครับ ความหนาขนาดของปริมาณชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ น้ำหนักรวม 12.96 กรัมนะครับ เกือบ 13 กรัมนะครับ เป็นงานทองคำ 75% นะครับ ตัวล็อกใช้งานง่ายนะครับ มีตัวล็อกด้านเดียวนะครับ ออกแรงดึงเล็กน้อยนะครับ เข็มสวยงามนะครับ ไม่บิ่นไม่เบี้ยวนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวล็อกสวยงามดีหมดนะครับ ให้ดูภายในนะครับ ถ้ามองไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับ ภายในสวยงามนะครับ ไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับ พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ ข้อต่อสวยงามนะครับ ให้ดูทุกมุมนะครับ ไอชิ้นนี้นะครับ มีพลอยนพเก้าทั้งหมด 2 ชุดนะครับ บวกเพชร1เม็ดนะครับ มีทั้งหมด 25 เม็ดนะครับ จะเกินจาก 2 ชุดมา 4-5 เม็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นพลอยแท้หมดนะครับ ออกใบเซอร์ได้หมดนะครับ ค่าออกใบเซอร์นะครับ ใบเล็ก 500 บาท ใบใหญ่ 1,000 บาทมาเป็นเล่มนะครับ แต่ขอการันตีนะครับ ที่ร้านขายแต่ของแท้ไม่มีของปลอมนะครับ ตัวล็อกใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวลองดึงให้ดูนะครับ แข็งแรงทนทานดีนะครับ กำไลนพเก้ามาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขต่างๆนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับ แล้วช่วยยืนยันว่าเป็นของแท้ของจริง 100% นะครับ ไม่ใช่ยินดีคืนเงินนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ สามารถนัดรับได้ที่ JJ มอนะครับ ส่วนในพี่ท่านไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสั่งออนไลน์อยู่นะครับ สินค้าเกิน 20,000 บาทลด 1,500 บาทนะครับ ไม่เกิน 20,000 ลด 1,000 บาทนะครับ เกิน 100,000 บาทสอบถามเข้าไปเป็นรายชิ้นได้เลยนะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับ ราคา 35,600 บาทนะครับ เลือกสั่งแบบออนไลน์ลด 1,500 บาทนะครับ เหลือ 34,100 บาทนะครับ สามารถเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่แม่กลองเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ พี่ๆต้องนัดวันเข้ามารับก่อนนะครับ สามารถมัดจำสินค้าติดจองได้หมดนะครับมัดจำวันนี้จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ช่วยได้ช่วยเต็มที่เหมือนเดิมครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ